งานใหญ่เว้ย
ใหญ่เลยล่ะ
นี่ครับ วันนี้หมายจ่าคิงนี่เจ๊ออยออยสี <laughs> วันนี้มาเองเลยนะครับ เนี่ย ช่อง8คุณพุทธส่งออยสีมานะครับ เนี่ยวันนี้ อ้าวจ่าคิงครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นี้เลยพี่คิง ถามก่อน ทำไมต้องพาประชาชน เขามาเองมาพบตำรวจเองไม่ได้เหรอต้องพามาเนี่ย
อ๋อคือหมายความว่าอย่างนี้ฮะ
ผู้เสียหายนี่เขาเดือดร้อน
ผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาจากจังหวัดลำพูน ผมถามว่าทำไมไม่แจ้งที่นั่นนะครับ ก็บอกว่ามันอย่างนี้ครับจ่าคิง ผมตอนนี้เนี่ย เขาไม่กล้าไป
ครับ
เขากลัวใจเขาทำยังไงฮะประชาชนเขาก็กลัวเขาก็ต้องนึกถึงกองปราบฮะ
แล้วเขามากองปราบเองไม่เป็นเหรอ
เขาบอกว่าเขามาเนี่ยเขาอยากจะให้เป็นคนกลางหรือให้ผมเนี่ยนำพามาส่งหน่อยเพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนผมเพียงแต่พามาส่งฮะ
แล้วคุณไปเรียกค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามาป่ะ
อ๋อไม่มีฮะเมื่อเช้านั่งกินข้าวอยู่กับผมเนี่ยถามก็ดิ
โอเคเอาผู้เสียหายจ่ายตังค่าในหน้าอะไรบ้างป่ะเนี่ย
ไม่ได้จ่ายครับพี่คิงเลี้ยงข้าวอยู่เลยครับ
โอเคอ่ะเข้าเรื่องเลยพร้อมนะ
ครับ
ครับจริงๆพาผู้เสียหายทำอะไรวันนี้
อย่างนี้ผู้เสียหายเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดลำพูนครับ ปรากฏว่ามีผมใช้คำว่ามีชายฮะชายฉกรรจ์หรือ แต่งตัวเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นตำรวจนะ ว่ามาเข้ามาในบ้านน้องเนี่ย คือไม่น้องก็บอกว่ามันไม่มีหมายจับหมายค้น แล้วเข้าไป ในบ้านเขาเนี่ยถือว่าเป็น บ้านส่วนบุคคล แล้วมีการไปเรียกสอบถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยเขากลัวเขาตกใจตอนเนี้ยญาติพี่น้องลูกเมียกลัวกันหมดเห็นว่าเดินทางไปไหนก็มีการมาถ่ายรูปอะไรเนี่ยตอนนี้เขาหวาดระแวงหมดเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องเขาเล่าข้อเท็จจริงว่าเป็นจริงหรือไม่จริงที่มันมีการแอบอ้างอ่ะตัวเขาจะรู้ดีว่าตัวน้องเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ เดี๋ยวเชิญเลยครับพูดเลยฮะ
ครับ
พูดดังๆเลยครับ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเนี่ย
ครับ เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นนะครับ
ดังๆเลยครับ
วันที่6ครับประมาณเวลา 4 โมง 5 นาที
เดือนนี้นะพฤศจิกานะ
ครับ6 พฤศจิกาครับมีกลุ่มชายฉกรรจ์11 คนครับบุกเข้าไปในบ้านคือมีภาพวงจรปิดอะไรบันทึกไว้ทุกอย่าง
บ้านที่ไหนเนี่ย
บ้านที่จังหวัดลำพูนครับ
จังหวัดลำพูนอำเภอเมือง
บุกครับ ครับ อำเภอเมืองลำพูนครับพื้นที่ของสภ.เหมืองจี้ครับ
หนองเลยนะ
สภ.เหมืองจี้ครับ
เหมืองจี้
ครับผม พอบุกเข้าไปปุ๊บไม่มีการแสดงตัวตนไม่มีการแสดงบัตรไม่มีหมายไม่มีอะไรสักอย่างเข้าไป แล้วก็ไปหาคนงานต่างด้าว
ขอโทรศัพท์เดี๋ยวดูผู้บัญชาการเนี่ยชื่ออะไร
ซึ่งมีบัตรมีอะไรครบถ้วนถูกต้องทุกอย่างมีเอกสารการทำงานครบถ้วนถูกต้อง
อ๋ออยู่นี่
แล้วไป ขอคอนแทคกับทาง ผู้รับเหมาเพื่อ ไอ้ตรงนี้คือผมสามารถเอ่ยได้ไหมครับเพราะ
คุณเนี่ยเป็นอะไรเป็นเจ้าของบ้าน
ผมเป็นเจ้าของบ้านครับ
อยู่ในเหตุการณ์นะ
อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินการคุยพูดจาพูดคุยกันทุกอย่างครับ คือมีการ
การกลุ่มนั้นเข้ามายังไง
เดินบุกเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปเฉยๆเลย
เขามาเขาต้องการอะไรคะเขามาคุยยังไง
คอนแทคกับผู้รับเหมา เพื่อ ไอ้นี้ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะโดน
บ้านนั้นเป็นบ้านของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ผู้รับเหมาเนี่ยคือคนอื่น
คือคนอื่นครับ
จ้างรับเหมาทำอะไรล่ะ
จ้างผู้รับเหมาทำบ้านครับกำลังทำบ้าน
บ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ยผู้รับเหมาเนี่ย เขามีอะไรผิดกฎหมายเหรอ
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลยครับเข้าไปแบบไม่มีอะไรแล้วก็ออกมาแบบไม่ได้จับใครมาเลย
เอาแล้วเขาแล้วไอ้ชายฉกรรจ์11 คนที่คุณอ้างถึงเนี่ย มันเข้าไปทำอะไร
เข้าไปหา คนงานต่างด้าวครับ แล้วก็มีการให้เบอร์กับผู้รับเหมาไปแล้วก็มีการให้เลขบัญชีผู้รับเหมาไป
ต่างด้าวที่เข้ามาทำงานถูกต้องกฎหมายตามกฎหมายไหมคะ
ถูกต้องหมดครับตรวจสอบแล้วถูกต้องทุกคนครับ มีสัญญาจ้างกับผู้รับเหมาอะไรถูกต้องหมดเลย
แล้วทีนี้เขาเรียกรับเงินหรืออะไรยังไงคะ
ไอ้ตรง เรียกรับเงินเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยผมเอ่ยได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่ามี
เขา เข้ามา ตรวจดูใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยที่ผิดกฎหมายที่ถูกกฎหมาย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเสร็จแล้วเข้ามาโดยที่ไม่มีหมายค้นมี
ไม่มีอะไรสักอย่างครับไม่แสดงตัวตนไม่อะไรเลยครับ
ค้น โชว์บัตร
ไม่โชว์ครับ
ประจำตัว
ไม่โชว์ครับ
บัตรข้าราชการอะไรก็ไม่มี
ไม่โชว์ครับ
ทั้ง11 คนเลย
ทั้ง11 คนจนผมเองต้องเข้าไปถามว่าพวกพี่มาจากไหนกันครับ เขาก็เลยบอกว่าเขามาจากสืบภาค 5เขาพูดแค่นี้แล้วพอสักพักผมบอกว่าสืบภาค 5เอ๊ะถ้าสืบภาค 5นี่ ผมก็มีพี่ที่รู้จักบางคนที่ผมรู้จักอยู่ ผมก็เลยเอ่ยชื่อเขาไปว่าใช่ชุดของพี่คนนี้หรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ครับผมมาจากนปภ.สืบภาค 5ครับ ครับ
แล้วเขาเรียกรับเงินเหรอคะหรือว่ายังไง
ไอ้นั้นเป็นการคุยกับทางผู้รับเหมาครับแล้วก็มีการคอนแทคเบอร์โทรกันทางไลน์แล้วก็ส่งเลขบัญชีให้ทางไลน์
แล้วเขาโอนไหมคะ
ผู้รับเหมาไม่โอนครับเพราะว่าผู้รับเหมาบอกว่าไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
แสดงว่ายังไม่มีการเสียเงินให้กับ11คนนี้เพียงแค่เขาเข้ามาแล้วแสดงตัวและแลกหมายเลขบัญชี
ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อขอให้ดูแลกันเป็นรายเดือน
ผู้รับเหมาคนนั้นเอาคนงานต่างด้าวเข้ามาทำงาน ที่บ้านเรากี่คน
3 คนครับ
3 คน
ครับ
คือเป็นมีเอกสารถูกต้อง
ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้เนี่ย รู้ได้ยังไงว่า ไอ้ชายฉกรรจ์11 คนเนี่ยมันเป็นตำรวจ ที่มันแอบอ้าง
ผมเอาภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพจากมือถือที่ถ่ายไว้เข้าไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5มาครับ แล้วเข้าไปเจอไปมาเมื่อวันที่ 10
ไปเจอวันที่6
เมื่อวันซืนวันที่เท่าไหร่
เมื่อวานซืนวันที่เท่าไหร่
9
เมื่อวันซืนวันที่ 19ครับ
19นะ
ผมเข้าไปที่ กองกำกับการ ปฏิบัติการพิเศษสืบภาค 5มาเพื่อไปถามว่า11 คน ที่อยู่ตามภาพเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของนปภ.ภาค 5หรือเปล่าก็คือได้รับคำตอบจาก บุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นรองผู้กำกับ ว่าเป็นลูกน้องในหน่วยงานทั้งหมด แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจะขอจบเรื่องเนี่ย ที่ภาค 5ได้ไหมไม่อยากให้ผมมาที่กองปราบมาที่ส่วนกลางเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาในลำดับชั้นปกครองต่อไป ผมก็เลย ตอนแรก ที่ผมตั้งใจคือ ในเมื่อเขาเพราะว่าตำรวจเยอะผมก็ไม่อยากมีปัญหาเขา ผมก็บอกโอเคครับงั้นเดี๋ยว คือคุยจบกันที่นี่ก็ได้ผมไม่มีปัญหาอะไรเพราะผมก็คือคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำ แต่พอเจอเหตุการณ์ที่ว่าพอคุยกันจบ ผมขับรถออกมาปรากฏว่ามีการแอบดักถ่ายรูปรถผมในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5เลย โดยมีคลิปวงจรปิดที่ผมเก็บมาเนี่ยจากรถอ่ะ ยอมรับเลยนะเป็นการ สั่งงานของธุรการสืบนปภ.ภาค 5ให้มาดักถ่ายรูปผม รูปรถรูปพรรณรถทะเบียนรถ มีการยอมรับจากคนที่ถ่ายเลยเพราะว่าผมเรียกมาตอนนั้นเลยว่า มาถามว่าถ่ายรูปรถผมทำไมเขาก็บอกว่าธุรการให้มาถ่ายครับ คือมีคลิปมีอะไรชัดเจนเลย คือผมดูแล้วคือถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่ปลอดภัยแล้วครับ เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่ปลอดภัยยังไงก็ไปพบตำรวจมันก็น่าจะปลอดภัยนะ
ไปพบตำรวจแต่สิ่งที่ตำรวจกระทำกับผมคือมาถ่ายรูปมา เหมือนว่ามาคุกคามผมโดยการถ่ายรูปรถถ่ายรูปทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าดูแล้วไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่
เราเองความเราแล้วคุณได้แจ้งความไหม
ผมไม่กล้าแจ้งความครับ เพราะว่า ตอน
เรื่องที่เขาไปตรวจค้นเมื่อวันที่ 6ที่บ้านคุณได้แจ้งความไหม
ครับ ไม่ได้แจ้งความครับ
คุณก็ไม่ได้แจ้งความ
ครับผม เดี๋ยว
แล้วไอ้ภาค 5เนี่ย ภาค 5นี่มันอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคุณ
ยืนเลยครับตั้งไว้ก่อนเลย
ภาค 5อยู่เชียงใหม่ครับ
รปภ.เชียงใหม่เนี่ยปรากฏว่า
ครับ
ถ่ายอีกถ่ายรูปถ่ายรถอีก
ขณะผมเข้าไปที่นปภ.เพื่อไปร้องเรียนเข้าไปที่ภาค
มายืนเอ้ยมายืน
5เพื่อร้องเรียน ผมยังโดนดักถ่ายรูป ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ครับ
เอาเขาถ่ายไว้เพื่อจะปกป้องคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เกรงว่าเป็นอันตรายภายหลังมาจะเดือดร้อนเขา
ในลักษณะของการทำงานเป็นการถ่ายแบบคุกคามมากกว่าครับเพราะว่าผมลงไปถามคือแตกกระเจิงหมดเลย
แล้วไอ้ ช่างรับเหมาอ่ะ ที่บอกว่าขอคอนแทคเพื่อที่จะ ขอเลขบัญชีอะไรอ่ะมา
ครับผม
เลขบัญชีใคร
เลขบัญชีของตำรวจที่เขาส่งให้ไปครับแต่ว่าผมเช็คแล้วบัญชีที่ให้ไปเป็นบัญชีของนอมินีครับไม่ใช่บัญชีตำรวจ
เป็นบัญชีม้าอีก
ครับผม
และมีการโอนไหมคะตั้งแต่พอเข้าไป
ไม่มีการโอนครับเพราะว่าผู้รับเหมามั่นใจว่าเขาไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับ ก็เลยไม่โอนให้ไม่เคลียร์ให้ครับ
ตัวผู้รับเหมาก็ไม่ได้แจ้งความใช่ไหม
ไม่ได้แจ้งความครับ
เพราะหนึ่งไม่เสียหายอะไรสองไม่ได้โอนตังตามที่ไข
ใช่ครับ คืออีกอย่างคือห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วย
ขอเกรงเรื่องความปลอดภัยก็เลยไม่ไปแจ้งความ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะจะห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่ามีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่จำนวนเยอะด้วยไม่ใช่ว่าคนต่อคน11 คนนี่คือถือว่า สามารถ ให้ผลร้ายผลเสียกับเราได้เลยครับ
หลังจากเหตุการณ์ที่ถูกถ่ายรูปแล้วมีเหตุการณ์อื่นอีกไหมคะ
หลังจาก ผมมีความรู้สึกว่า หลังจากผมออกมาจากนปภ.ภาค 5มีรถขับตามมา2 คัน แล้วพอมีรถขับตามมา2 คัน ผมก็เลยพอข้ามสะพานที่จะมาทางลำพูนปุ๊บผมเลยเลี้ยวรถเข้าไปจอดในทางหลวงลำพูนทางหลวง เชียงใหม่เลยครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยผมเลยเลี้ยวรถเข้าไปจอดเลยแล้วก็รีบเดินลงไปหาในห้องของทางหลวงเชียงใหม่ครับเพราะผมดูแล้วไม่ปลอดภัยครับ
แสดงว่ามีทั้งมีการถ่ายรูปมีการขับรถตาม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
และหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นคือก็หลังจากผมออกมาจากทางหลวงเชียงใหม่ก็คือไม่มีอะไรครับเพราะว่าออกมาจะมืดแล้วผมก็ไม่กล้าให้มันมืดไปกว่านั้นแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มีการโดนคุกคามอะไรอีกไหมคะ
มีเมื่อวานครับไม่ได้เรียกว่าคุกคามแต่ว่าเมื่อวาน เจ้าหน้าที่สืบภาค 5เข้าไปหาที่บ้าน เพื่อขอให้จบเรื่องครับ ไม่อยากให้ผมมาทางกทมคือทุกอย่างจะมีไทม์ไลน์มีคลิปไว้หมดเลย มีภาพวงจรปิดมีการคุยอะไรคือจะมีคลิปทุกอย่างครับหลักฐานผมไม่ได้ว่าเป็นการพูดลอยๆที่ผมพูดวันนี้คือผมมีคลิปหลักฐานทุกอย่างเลยว่าเข้ามายังไงพูดอะไรยังไงจะให้จบยังไง คือ ผมมีหลักฐานในที่ผมได้มาครับ
แล้ววันนี้เราต้องการอะไรยังไงคะ
ผมต้องการที่จะ เข้ามาแจ้งความครับกับทางส่วนกลางเพื่อประสานงานไปทางพื้นที่เพราะผมไม่มั่นใจว่าผมจะได้รับความเป็นธรรมครับ
แจ้งความอะไรแจ้งความดำเนินคดีอะไร ร้องเรียนเรื่องอะไร การปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบครับ157ครับ
ตามที่คุณไปพิสูจน์ทราบมาแล้วว่า
ครับ
11 คนเนี่ย เชื่อว่าเป็น หรือจะมาเอาผิด เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ม.157
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็อาจจะมีข้อหาบุกรุกอะไรเพิ่มเติมไปในภายหลังครับ
ตัวผู้รับเหมาเองเขามาด้วยไหมคะ
ไม่ได้มาครับผู้รับเหมา ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกล้าเปิดหน้าชนกับตำรวจเท่าไหร่ครับเพราะว่าสายงานของเขายังต้องพึ่งพาตำรวจอยู่ คือบางทีการที่แบบเปิดหน้าชนกับตำรวจเนี้ยมันก็จะมีปัญหาในภายหลังได้ครับคือจะรู้ๆกันอยู่ครับ ไม่มีใครอยากมีปัญหากับตำรวจครับ
แล้ววันนี้คุณมาร้องเอาผิดเขาอย่างเงี้ยคุณไม่กลัวเหรอ
กลัวครับ ผมก็คือคนธรรมดากลัวครับลูกผมไม่มีแต่เมียผมอะค่อนข้างจะกลัวครอบครัวค่อนข้างจะกลัวครับ เพราะว่า มีปัญหากับตำรวจ11คนเนี่ย แล้ว ต่อจากนี้ไปพอเป็นข่าวเนี่ยจาก11คนอาจจะเพิ่มเป็นกองบังคับการกองบัญชาการไปเลย เหมือนกับว่า ในงานปกครองเนี่ยตอนนี้คือลำดับชั้นปกครองรองผู้กำกับอะไรเนี่ยคืออาจจะมีปัญหาเรื่องการดูแลลูกน้องครับจะมีปัญหา
ตอนนี้เราดูแล้วไอ้สิ่งที่เขามาไม่ ต้องชอบทำตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมายจับหมายค้นไม่มีไม่แสดงบัตร ไม่แสดงตนใช่ไหม
ครับผม
ที่เราจะมาร้องตรงนี้ เพราะไอ้ความผิดอื่นเนี่ยมันยังไม่เกิดถูกไหม
ครับ
การเรียกรับเงินมันยังไม่มีถูกไหม เอาพี่คิง ผู้เสียหายเนี่ย เขาอยู่ในที่สว่าง เพราะฉะนั้นคือคุณจะช่วยเหลืออะไรเขาคุณจะปราบภาคห้าอะไรก็ว่าไป
ครับอย่างนี้ฮะผมฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจ ภูธรภาค 5ครับพลตำรวจโทกิจภาพลนะยังไงก็ท่านผู้การภาค 5ผู้บัญชาการภาค 5เนี่ยภูธรนะก็สั่งการ หรือดูแลเคสน้องนี้ด้วยอย่าลืมว่า เขาบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดาฮะเขาก็มีสิทธิ์กลัวและมีผู้หญิงในบ้าน แล้วต้องถามด้วยฮะถามเจ้าหน้าที่ด้วยว่าที่เดินเข้าไปในบ้านน่ะ เราไม่มีหมายอ่ะถ้าไปตามหมายอ่ะตามตะโกนไปเลยไปบ้านใครขออนุญาตนะผมเป็นเจ้าที่ตำรวจนะเช็คผมดีกว่าเนี่ยผมมีบัตรมีอะไรผมว่าพี่น้องประชาชนน่ะ เขา happy เขาเข้าใจแต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยเขาไม่ได้เจอแบบนั้นอยู่ๆเข้าไปเนี่ย สมมติถ้าเป็นอย่างเนี้ยเมื่อเข้ามันก็เข้าบ้านคนได้ทั่วประเทศดี24 ชั่วโมงอ่ะ
เอาชื่อหน่วยงานเขาบอกแล้วนปพหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
อ๋อไม่ได้ฮะปฏิบัติการพิเศษทางกฎหมายไม่ให้ฮะ
พิเศษเลยนะพิเศษนะ
พิเศษคุณเข้าคุณก็ต้องมีหมายครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะพิเศษ
ครับแต่ว่าอย่างเนี้ยน้องเนี่ยที่เขามาอย่างเนี้ยฮะเขาก็ต้องนึกเขาต้องพึ่งกองปราบเขากลัวและอย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวพาพบพนักงานสอบสวนเนี่ยอยากให้ทางกองปราบเนี่ยก็ประสานไปที่ภูธรจังหวัดลำพูนหรือท้องที่ฮะเพื่อได้ประสานไปฮะ เพราะว่าเช่นน้องเขาบอกว่าถ้าทางนี้ประสานไปเขายินดี พบพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งความไม่ต้องว่าเที่ยวไปเที่ยวมาในกรุงเทพฮะผมคิดว่างานนี้ก็แก้ให้ทางกองปราบประสานไปที่ภูธรจังหวัดลำพูนเพื่อน้องจะได้ดำเนินคดีแล้วก็ฝากถึงครอบครัวเนี่ยฮะ ผู้บัญชาการภาค 5หรือผู้บังคับการจังหวัดลำพูนก็เคสเนี้ยช่วยดูน้องเขากลัวจริงๆฮะ
ก็เดี๋ยวคุณลงประจำวันไหมอย่างน้อยลงประจำวันที่นี่เนี่ย
นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็น่าจะมาจากไอ้กลุ่มเนี้ยนะ
ว่าไงถ้ามีปัญหาอะไรครับทางญาติพี่น้อง
ผมฝากพี่คิงนะครับพี่คิงถ้าผมมีปัญหาอะไรดูแลครอบครัวด้วย
ครับ ครับอ๋อ
กลัวครับบอกตรงที่มานี่กลัว
ยังไม่แจ้งความเขา11คนยังไม่ได้แจ้งความเขาเรายังกลัวทีนี้เราไปแจ้งความเขาจะทำยังไงอ่ะ
ผม ถามว่ากลัวไหมคือโดยหลักของปุถุชนทั่วไปครับมีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีใครอยากมีครับ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐ ทำไม่ถูกต้อง คือถ้าทุกคนมองว่าความไม่ถูกต้องคือเรื่องปกติเนี่ย แล้วประเทศนี้จะมีกฎหมายไว้ทำไมครับใช่ไหมคิดกันแบบคนทั่วไปเลย ถ้าทุกคนกลัวทุกคนไม่กล้าเปิดตัวทุกคนไม่กล้าเปิดหน้าสู้ กฎหมายก็เรียกว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับใครอยากทำอะไรก็ได้ในประเทศนี้มันผมว่ามันก็ไม่ใช่มันเป็นตรรกะที่ดูแปลกๆไปครับ
ผมถามนิดนึง คุณมีปัญหาอะไรกับตำรวจบ้างป่ะ
ไม่มีครับทุกวันนี้ตำรวจในพื้นที่สภ.เมืองจี้สืบจังหวัด เกือบจะทุกอาทิตย์ครับเข้ามาดูกล้องที่ร้านผมเพราะที่กล้องที่ร้านผมติดกล้องไว้ประมาณ32ตัว
ขอไล่กล้องด้วย
ใช่ครับมาอยู่เรื่อยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตำรวจในพื้นที่เลยครับ
เดี๋ยวจะมีต่าง ขอความร่วมมือเรา
ครับ
แล้วคุณเมื่อกี้ป้ายใครทำมา
ป้ายผมทำมาเองครับ
ป้ายถือ
ผมทำมาเองครับ
เอา คุณคิดข้อความเองใช่ไหมนั่นน่ะ
คิดข้อความเองครับเพราะว่าที่
ข้อความเป็นที่คุณเองนะ
ครับผม เพราะผมทำมาจากลำพูนเลยครับทำมาจากที่ร้านเลย
โอเค มันมีวงจรปิดไหม โชว์หน่อยดิ
มีคลิปโชว์หน่อยที่ว่า
เปิดตรงนี้นิด แพมๆหน่อยแพมๆหน่อย
แพมๆหน่อยที่ว่าพูดจายังไง
ยกมาเพราะว่าคุณอ่ะเดี๋ยวคุณแจกให้สื่อแล้วแต่ว่าเอามาโชว์ตรงนี้นิดนึง
ที่เดินเข้าก็ได้
ไม่ต้องใกล้ๆ เนี่ยตั้งระยะใกล้ๆหน่อยโอ้ยเจ็บคอ คุยกันก็ห่างเลย
โชว์ให้ดูเลยฮะตั้งนี้เลย
อันนี้11ตัวเอ้ย11คนนะ
11 คนครับ
11คนที่เดินลงมาจากรถใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เมื่อวันที่6ใช่ไหมเนี่ย
วันที่เท่าไหร่ฮะพูดดังหน่อย
ใช่ครับ วันที่ 6 ตอน 4:05 น.ครับ
4 โมง
อ๋อเราติดกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้าน
ครับผม
ตำรวจเคยมาขอใช้ ดูไล่คดีต่างๆวันนี้เป็นประโยชน์กับเราเลยคดีเรา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ดูแล้ว ผมเผลอมันยาวกันเนี่ยตำรวจอะไรมันไว้ผมยาวเดี๋ยวนี้
ไม่
เห็นผบ.ก็สั่งตัดขาวสามด้าน ทำไมหัวมัน ผมมันเยอะอย่างนั้นอ่ะนะ
มั่นใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่
มั่นใจครับเพราะว่าได้รับการยืนยันจากหน่วยงานแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ทั้ง11 คน
ไอ้รองผู้กำกับ
ครับผม
รปภ.อะไรที่คุณเข้าไปบอกเป็นลูกน้องมันเนี่ยแต่มันไม่ได้บอกเป็นตำรวจใช่ป่ะ มันบอกเป็นลูกน้องอย่างเดียวใช่ไหม
บอกว่าเป็นตำรวจครับ
บอกอ๋อรับเลยนะว่าเป็นตำรวจนะ
เป็นบอก ครับแล้วไอ้นี่
ทั้ง 11 นายเนี่ยนะ
ผมจะมีคลิปว่า
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวขออนุญาตมีคลิปหนึ่งครับเดี๋ยวให้น้องอธิบายให้มีคลิปหนึ่ง คลิปที่ว่าจะมีการเจรจาใช่ไหมฮะดูมีคลิปเปิดให้ผู้สื่อข่าวฟังหน่อยครับ
จริงๆมีเยอะนะแต่ว่าผมเอามาให้แค่นี้
เปิดเสียงเลยเปิดเสียงเลยครับเปิดเสียงให้ดังเลย พวกเอาเลยครับ
อันนี้เข้ามาที่บ้านเมื่อวานขอจบเรื่องครับ เป็นรถของตำรวจ
เข้ามาเคลียร์
ครับเป็น
เป็นตำรวจยืนยันชัดเจน
ชัดเจนครับคนที่เป็นคนที่อยู่ในภาพชัดเจนครับ คนที่อยู่ในภาพที่ผมมาร้องเรียนนะครับ
ครับถือไว้นิ่งก่อนนะ
มารถ ไอ้
มารถตำรวจ
ตาโล่เลยนะ
ก็ รถตาล่อครับมีรูปภาพอะไรหมดครับ
ข้างรถเขียนว่าอะไรบ้าง
เขียนว่าไงครับ
บกสสพ5กองบังคับการสืบสวนภูธรภาค 5ครับ
ตายแล้ว
ยืนยันนะครับ
ยืนยันชัดเจนครับ
ตายแล้วคุณ ตายแน่เลยนี่ขนลุกอีกแล้วเนี่ยขนลุกยัง
เดี๋ยวผมไม่ดูคลิปอีก
ดูคลิปขอคลิปอีกครับ1 นาทีครับ
ตาย ไม่รู้ใครตายก็ไม่รู้อ่ะ แต่ดูแล้วขนลุกขนลุก เหมือนพี่พุทธพี่พุทธขนลุก
อันนี้ผมย้อนหลังให้ดูเลย
กูดูช่อง8มากกูเลยอินไปด้วยเนี่ยขนลุกเลยขนลุก
อันนี้ผมย้อนกล้องให้ดูเลยเมื่อวาน
ไม่เป็นไร
ดู
22 นาทีแล้วเดี๋ยวคุณเอามาแจกสื่อที่หลังมาโอเค
ไม่ต้องย้อนเอาตั้งแต่
เอาไว้แจกสื่อทีหลังแล้วกัน
โอเค
ได้ไหมเปิดได้ไหม
ค่อยสัมภาษณ์ใหม่
เอาคลิปที่ว่าเมื่อวานนี่ขออนุญาตนะ
เนี่ย
มา
ขออนุญาตครับ
ไอ้นี่ครับ
อีกทีนะ
ไอ้นี่คือย้อนหลังให้ดูแบบไอ้นี่เลย
อะไรเนี่ยคุณนะ
รถ
รถตาโล่
อ๋อรถไอ้คนเมื่อกี้ใช่ไหมที่มาเจรจา
เมื่อวานมา 4 คนครับแต่ว่าลงมาคนเดียวนั่งในรถ4นั่งในรถ3ครับ
แล้วที่เจรจาเนี่ยเขาเจรจาอะไรบ้าง
ขอให้ผมจบเรื่องครับ
ให้จบเรื่อง
ครับผม
แล้วคุณไม่จบใช่ไหมเนี่ย
ผมบอกแล้วว่าผมไม่จบครับ
โอเค
ก็ไม่จบเองฮะฝากถึงผู้การจังหวัดลำพูนด้วยครับดูเรื่องนี้ด้วยครับท่านผู้การ
ก็ตอนนี้ก็ห่วงแค่เรื่องความปลอดภัยครับ
ฝากผู้การอะไรคุณต้องฝากผู้บัญชาการภาค
แต่ไม่เป็นไร
5
ก็ฝากภาค 5ด้วยและผู้บังคับการด้วยครับ
เอาบิ๊กตายบอกไปดิบิ๊กตายว่าไง บิ๊กตายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาดิ
อย่างนี้ฮะท่านก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ฝากถึงท่านบิ๊กต่ายด้วยครับเพราะว่าถ้าท่านดูแล้วเนี่ยอยู่ในองค์กรเนี่ยท่านลองตรวจสอบทางวินัยแล้วก็ มีชาวบ้านเขากลัวฮะท่านครับ ก็ฝากท่านบิ๊กต่ายด้วยครับ
โอเคยืนยันไม่
ฝากท่านด้วยครับท่าน
ได้รับค่าจ้างเข้ามานะเนี่ย
อ๋อไม่ได้รับเมื่อเช้าหิวข้าว
จ่ายตังอะไรไปจากทีไหม
ผมยังเลี้ยงข้าวเลยเมื่อเช้า
จ่าคิงจ่ายให้ผมครับ
โอเคคุณมาเองไม่ได้เหรอ
ผม
เพราะอะไร
ไม่ค่อยชำนาญพื้นที่เท่าไหร่ครับแล้วก็ไม่ถ้าเข้ามาคือ จะไม่รู้ว่าจะต้องมาติดต่ออะไรกับใครยังไงครับ
โอเค เดี๋ยวคุณเดินไปพบพนักงานสอบสวนเอง
ครับขอบคุณครับพี่ๆนะครับ
เดิน
ขอบคุณครับ
พี่เดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์ปัญหามาไม่ทัน
ได้เนี่ย